ถ้าเกิดว่าใครขับเนี่ยน่าจะพอเห็นว่าโหทำไมบนโทเวย์เนี่ยมีป้ายจำกัดความเร็วอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็ไปรู้มาว่าจริงๆแล้วคือมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ 80 ขับเลย 80 เอาเป็น 100 120 เนี่ยก็ได้นะครับ จากตรงทางขึ้นตรงรังสิตตรงนั้นนะครับผมยาวมาจนถึงอนุสรณ์สถานเนี่ย อันเนี้ยมันขึ้นได้แบบไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยก็คือขึ้นโทเวย์เขามีให้เก็บสะสมแต้มด้วยนะครับ กิมลองให้วันนี้แม้ว่าเราจะอยู่บนรถกันนะครับผมแต่วันนี้เราจะไม่ได้มาลองใช้รถนะครับ แต่เราจะมาลองใช้ถนนกันนะครับ คือเรื่องของเรื่องเลยเนี่ยเกิดจากการที่ว่าเราไปเจองานวิจัยตัวหนึ่งนะครับ ที่เขามีการเผยแพร่ออกมาว่าการขึ้นโทเวย์ขึ้นทางด่วนตรงนี้นะครับผมมันจะช่วยลดระยะเวลาในการขับลดเรื่องของน้ำมันทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างมากนะครับ ตรงนี้เราอ่านแล้วเราก็แบบเฮ้ยอยากจะรู้ว่ามันจะช่วยลดได้จริงขนาดไหนเป็นไปตามงานวิจัยเลยหรือเปล่าเนี่ยอยากลองก็ต้องมาลองทดสอบกันดูให้รู้กันนะครับผมซึ่งอันนี้นะวันนี้ก็เลยไปลากเอาน้องนะครับผมที่ในทีมเนี่ยมาลองขับกันดูก็เนี่ยจะได้ขับกันไปคันหนึ่งอยู่ข้างบนคันหนึ่งอยู่ข้างล่างเทียบกันแบบให้เห็นชัดๆไปเลยนะครับเพราะเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยคือเพื่อนๆที่อยู่แถวนี้อยู่แล้วเนี่ยเอาจริงอาจจะบอกเฮ้ยคุณมาขับแค่วันเดียวจะไปรู้เท่าคนที่ขับทุกวันอย่างนี้ได้ยังไง ก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่าก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ขับเนี่ยก็น่าจะมีความอยากลองอยู่เหมือนกันใช่ไหมว่าเฮ้ยเนี่ยคนนึงขับอยู่ด้านบนขับอยู่ด้านล่างออกไปพร้อมกันเนี่ยระยะเวลาเท่ากันเนี่ยอันเนี้ย มันจะได้เวลาที่เร็วขึ้นกว่ากันขนาดไหนนะครับ ซึ่งจริงอยู่ว่าเราสามารถที่จะดูผ่านตัว Google Map ให้มันลองจำลองเวลาดูก็ได้นะ อันนี้เราก็จะมาลองด้วยเหมือนกันนะครับว่าตัวของ Google Map ที่เขาทำการคาดคะเนเวลามาเนี่ย อันนี้มันจะใช้เวลาได้ตามจริงแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็เนี่ยเดี๋ยวตอนที่เราทดสอบกันไปขับไป 2 คันนะครับ เราทำการเปิดแล้วก็แชร์ location ของทั้ง 2 คันให้เห็นกันไปเลยเนาะ กับอีกอย่างนึงเนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำการโทรคุยกันไปตลอดทางนะครับ เพื่อทำการเช็คไปเลยแล้วกันว่าเนี่ยระยะเวลาต่างๆเนี่ยตรงนี้มันจะใช้ออกมาแตกต่างกันอย่างขนาดไหนนะครับ แล้วก็เวลาขับจริงด้านบนด้านล่างแตกต่างกันยังไงนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเวลาประมาณ 7:30 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณลองคำนวณดูเนี่ย อันนี้เขาจะบอกว่าถ้าเกิดว่าขึ้น ทางด่วนนะครับ จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลงข้างล่างเนี่ย อันนี้จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 45 นาทีนะก็คือจะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ราวๆ 15 นาทีเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะแยกกันแล้วนะครับ
ถนนหน่อยเดียว
ก็คือเดี๋ยวน้องจะ ลงไปข้างล่างนะครับผมแล้วตรงนี้จะเป็นตัวทางแยกขึ้นโทเวกันนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้น จาก เป็นตัวโทเวจากรังสิตขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปวิ่งสุดที่ ดินแดงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการมีจุด checkpoint หลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นจุดแรกเนี่ยจะอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับนี่ครับ เขาลงไปข้างล่างแล้วนะครับ
เจอกันแล้วบ๊ายบาย
อย่างหนึ่งเลยจริงๆที่ส่วนตัวจะค่อนข้างชอบวิ่งเป็นแบบบนทางยกระดับหรือพวกโทเวทางด่วนประมาณนี้มากกว่าเนี่ย จริงๆอันหนึงก็คือจะเป็นที่เรื่องของคุณภาพถนนน่ะที่ ก็ เรียกว่าไว้ใจได้ว่าแบบว่ามันจะไม่ได้มีเป็นแบบพื้นผิวถนนที่ไม่ดีหรือว่า เรื่องของพวกรถใหญ่พวกนี้ก็จะค่อนข้างน้อยกว่าเนาะ
เริ่มติดแล้วครับ
ยังข้างบนยังไหลๆอยู่เลย ยาวๆไป
โอ้โหจอดสนิทเลย
จอสนิทโอ้โห
จอดสนิทเลย
ตึก อันนี้ที่เห็นด้านหน้านี่ก็ท่าอากาศยานก็คือเป็น ท่าอากาศยานดอนเมืองนะ Terminal 1 แล้วเนี่ย ตอนนี้กำลังจะถึงด่านเก็บเงินด่านแรกแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เผื่อใครไม่รู้ ตอนนี้เนี่ยคือโทเวเขาเปิดให้สามารถที่จะ คนใช้เป็นพวกบัตร M Pass หรือว่า Easy Pass เนี่ยก็คือสามารถที่จะ ใช้ ตีดได้เลย แล้วก็ขับผ่านได้เลยทันทีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือจะมีความเร็วที่ ง่ายขึ้นกว่าเดิม เร็วขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างมากเลยนะครับผม ตามแมปเนี่ยจะบอกว่าตอนนี้รถอีกคันหนึ่งนะครับผม จะอยู่ห่างจากเราไปเนี่ยอีกประมาณ 7 กิโลเลยนะครับ
ยังไม่มีวี่แววของดอนเมืองเลย
ตอนนี้กำลังจะถึงตรงแจ้งวัฒนะนะครับ ก็คือเห็นตึกโมค่าอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ อีก 1 กิโลจะถึงทางออกลาดพร้าวแล้วนะ
อีก1 กิโลจะเห็นดอนเมืองแล้วครับ
<laughs>
ทำไมครับผมเห็นดอนเมืองข้างหน้าเลย
เริ่มติดแล้ว ตอนนี้มาติดอยู่ตรงดินแดงอยู่ ก่อนที่จะได้กลับรถ
นี่เริ่มเหรอครับ
เอาเพิ่งเริ่มอ่ะ <laughs> เริ่มตั้งแต่ตอนที่ลงมาจากข้างบนนี่แหละ
ตรงนี้พอเลยดอนเมืองมาแล้ว เราจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ70 70 80ได้อยู่
โอเค ถึงแล้ว เดี๋ยวขึ้นแล้วกลับมาอีกรอบ เออว่ะ เอาเผลอจะทันนะเนี่ย ขึ้นไปจนสุดแล้วกลับมาอีกรอบเนี่ย
เราก็มีร่มเสา ตม โทเว
<laughs>
เมื่อกี้ตอนที่พี่กำลังจะยูเทิร์นมีรถจอดเสียไหมครับ
ไม่มี
ว่าใกล้ถึงแล้วอีก300 เมตร
อันนี้ในสุดเขาก็บอกว่าใกล้ถึงแล้วนะอีกประมาณ300 เมตรนะอันนี้พอดีหลับไปหลายตื่นแล้วเดี๋ยวผม โอเค
เลี้ยวเข้าปั๊มนะคะ
เดี๋ยวเขาป้อมมาแล้วนะครับก็ ถ้าดูตามที่ เรา คุยโทรศัพท์กันไว้นี่คือไม่ได้วางเลยนะอันนี้จะบอกว่าเราโทรคุยกันทั้งหมดเป็นระยะเวลาทั้งหมด1ชั่วโมงกับอีก12นาทีนะครับ อันนี้จริงๆต้องบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งคือเขาก็แบบค่อนข้างที่จะต่อให้เนาะเรียกว่ามีความซวยอยู่นิดนึงตรงที่ พอถึงตรงจุดยูเทิร์นสุดท้ายเนี่ยดันมีรถเสียด้วยก็เลยจะยิ่ง รถติดเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ แต่ก็เนี่ยในที่สุดถึงแล้วนี่ตาปลือมาเลยเอ้า จบการทดสอบช่วงเช้าไปเรียบร้อยนะครับผลก็จะมาแตกต่างกันเรียกว่าเท่าตัวหรือว่าราวครึ่งชั่วโมงได้เลยนะครับ แต่เราก็จะยังไม่จบกันแค่นี้เดี๋ยวเราจะไปทดสอบช่วงเย็นกันต่อเป็นการขับรถขาออกด้วยอีกอย่างเอาให้ครบๆนะครับ ไปดูกันต่อเลยครับ คราวนี้เราจะมาเริ่มที่ทางฝั่งของดินแดงแทนนะครับก็คือจะวิ่งออกไปที่รังสิตเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้เวลาแตกต่างขนาดไหนนะครับอันนี้น้องก็วิ่งลงไปข้างล่างกันเรียบร้อยนะครับผม แยกกันไปแล้วนะครับอันนี้เนี่ยตอนขาขึ้นครั้งนี้เนี่ยก็คือจะมี ราคานะครับอยู่ที่80 บาทนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวค่อยไปจ่ายเพิ่มอีกทีตอนช่วงกลางทางนะครับมันจะมีเป็นด่านอีกด่านหนึ่งอะเนาะ แล้วก็นี่นะครับผมโอ้โห มาแล้วฝนตก ข้างล่างขอให้โชคดีนะฮะ
เนี่ยพ้นทางขึ้นโทเวย์ปุ๊บก็ติดปั๊บเลย
โอ้โหตอนนี้ นี่จะถึงลาดพร้าวแล้วนะ ตอนนี้ข้างบนนี้ก็ ติดอยู่นะแล้วก็ ยังไหลไปได้ความเร็วตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 3-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซ้ายหันขวาตอนนี้เขาบอกข้างหน้านี้จะเป็นทางลงงามวงวานแล้วนะ
ยังห้วยขวางอยู่เลย
<laughs> ข้างบนเขามาติดทางลงงามวงวานที่รถต่อแถวกันลงค่อนข้างเยอะ พอหลุดจากตรงทางลงงามวงวานนี้ก็เริ่มไหลๆอีกรอบแล้ว
ผมถึงห้าแยกแล้วครับ
โอเคกำลังจะลงจาก ทางยกระดับโทเวละ
กำลังจะขึ้นสะพานข้ามห้าแยกลาดพร้าวครับ
ถึงแล้วครับ
อ๋อ ผมกำลังจะขึ้นสะพานข้ามห้าแยก
โอ้โห มาถึงบทสรุปตอนกลางคืนนะครับผมในที่สุด น้องอีกคันหนึ่งก็มาถึงจนได้นะครับผมก็ประมาณทุ่ม 15ได้นะ รวมแล้วก็ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงกับอีก 15 นาที จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าตอนเช้ากับตอนคืนนี่คือใช้เวลาพอกันมากๆเลย เพราะตอนเช้าเนี่ยอันนี้คือผมก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเหมือนกันใช่ไหมเขาก็1ชั่วโมงเงี้ย ส่วนรอบกลางคืนหัวค่ำเนี่ยอันนี้ก็ลักษณะออกมาค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากๆนะครับ ก็เรียกว่าแบบ ใช้เวลาไม่ได้แตกต่างกันเลย แล้วก็ดูแล้วแบบ ถ้าขึ้นไหวเนี่ยจริงๆก็น่าที่จะ ขึ้นทางยกระดับมากๆจริงๆนะครับ คือประหยัดเวลาประหยัดน้ำมันไปกว่าเดิมเยอะเหมือนกันน่ะ ซึ่งตรงนี้มันจะประหยัดกว่ากันขนาดไหน ตรงนี้เดี๋ยวขอไปคำนวณต่อ วันพรุ่งนี้แล้วกันนะ ตอนนี้ก็ดึกแล้ว เดี๋ยวขอไปพักแป๊บหนึ่ง โอเค มา หลังจากทดสอบแล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบสิ่งที่เราทดสอบกับ งานวิจัยที่ตอนแรกเราพูดถึงตั้งแต่แรกเราไปใช่ไหมว่าเราเริ่มการทำการทดสอบครั้งนี้เนี่ยก็เพราะว่าเราเห็นงานวิจัยมา เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ ซึ่งไอตัวงานวิจัยตรงนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นงานวิจัยจาก การประชุมวิชาการของวิศวกรรมโยธาแห่งชาตินะครับ ซึ่งงานนี้คือเขาก็จัดขึ้นที่ภูเก็ตนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วโดยจริงๆมันก็จะมีเป็นงานอื่นๆงานวิจัยอื่นๆเนี่ยที่มาพูดถึงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวหนึ่งซึ่งอันนี้เขาจะเป็นการศึกษาเปรียบเทียบการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็การปล่อยมลภาวะเปรียบเทียบกันระหว่างการใช้ทางยกระดับนะครับผมแล้วก็การใช้เป็นทางพื้นราบซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโมเดลของตัวของโทเวนี่แหละนะครับซึ่งก็จะเป็นการเก็บข้อมูลตั้งแต่เดือนมกราจนถึงมีนาคมปี 66 เมื่อต้นปีนี้เองซึ่งข้อมูลของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ชัดเจนกว่าของเราในระดับหนึ่งเพราะว่าก็มีการเก็บเป็นระยะเวลาที่ยาวนานกว่านะครับซึ่งการทดสอบเนี้ยอันนี้เขาก็ใช้เป็นรถ2คันวิ่งทดสอบเหมือนเราเลยนะครับก็คือจะเป็นรถกระบะ วิ่งข้างบนข้างล่างพร้อมกันแล้วก็มีการจับข้อมูลนะครับแต่ว่าก็จะมีการควบคุมปัจจัยต่างๆแล้วก็มีการเก็บข้อมูลที่เพิ่มเติมขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าว่าใครสนใจตัวงานวิจัยตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผม ให้ลิงก์เอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันครับก็ลองไปอ่านกันเพิ่มเติมได้นะโดยข้อมูลของงานวิจัยอันนี้เนี่ยเอาจริงโดยสรุปแล้วก็จะค่อนข้างสอดคล้องกับที่เราไปทำการทดสอบมานะครับโดยทางยกระดับเนี่ยอันนี้จะทำความเร็วได้เฉลี่ยอยู่ที่ 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ค่อนข้างใกล้เคียงเนาะส่วนพื้นราบเนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ0-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ใกล้เคียงเหมือนกันซึ่งความเร็วเนี้ยก็จะเป็นเวลาที่มีการเก็บในเฉพาะช่วงเวลาเร่งด่วนเช่นเดียวกันนะครับ โดยเวลาที่ใช้นะครับ อันนี้จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับ โดยขาเข้าของช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ อันนี้ทางยกระดับเนี่ยของเราจะได้อยู่ที่ประมาณ 30 นาทีใช่ไหมครับ การวิ่งบนพื้นราบมาเนี่ย อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 15 นาทีเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นความแตกต่างจากที่เรามีการกำหนดจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเนี่ยที่แตกต่างกันนิดนึง คือจุดเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มที่ปั๊ม PT เหมือนกันครับ แต่ว่าจุดสิ้นสุดของเขาเนี่ยจะเลือกเป็นตัวปั๊มเชลนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยพอดีว่าเรา เลือกเปลี่ยนไปใช้เป็นตัวของปั๊มปตทวิภาวดีรังสิตนะครับ ซึ่งมันจะต้องไปยูเทิร์นก่อน โดยยูเทิร์นตรงนี้แหละที่จะเป็นตัวที่กินเวลานานมากนะครับ อย่างของผมเองเนี่ยอันนี้ก็จะติดไม่ได้เยอะมาก แต่ว่า ของน้องที่วิ่งบนพื้นราบเนี่ยอันนี้เจอติดหนักเลยนะครับ ก็เลยทำให้นี่แหละเกิดการ diff ของเวลาที่แตกต่างกันในระดับหนึ่งนะครับ แต่พอเป็นตรงขาออกในช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีกับประมาณ 72 นาทีนะครับสำหรับทางยกระดับแล้วก็ทางพื้นราบนะครับ แต่ในงานวิจัยเนี่ยอันเนี้ยจะอยู่ที่ 30 กับ 76 นาทีนะครับ ก็เรียกว่าใกล้เคียงกันแล้ว แต่ว่าอันนี้ต้องบอกไว้นิดนึงก่อนว่าของเราเนี่ยจะเป็นการทดสอบในช่วงเวลาปิดเทอมนะครับ เข้าใจว่าเปิดเทอมน่าจะเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับผม แต่ว่าในงานวิจัยจริงๆก็ จัดเก็บในตอนช่วงเปิดเทอมเหมือนกันนะ ซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้การใช้เวลาของตอนช่วงปิดเทอมเปิดเทอมอาจจะต่างกันน้อยลงกว่าเดิมแล้วเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าคือตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับผมที่มีการ เปิดให้ใช้ตัวของ Easy Pass M Pass ติดผ่านด่านของบนโทเวย์ได้เลยเนี่ยก็น่าจะทำให้ flow ในการไหลเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมหรอมั้ง ตรงนี้ยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่มีการใช้งานเนี่ยจากรังสิตไปถึงดินแดงเป็นประจำยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกกันนิดนึงแล้วกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง มาถึงเรื่องการประเมินเวลาของ Google Maps ซึ่งเอาจริงตัว Google Maps เนี่ยมันจะบอกเวลาในการขับขี่เนี่ยค่อนข้างแม่นยำแหละ ถ้าเกิดว่าสภาพการจราจรมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับผมเช่นเนี่ยตอนช่วง rush hour ช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ย มีการใช้เวลาที่มักจะมีการเพิ่มขึ้น ซึ่งใครที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นประจำน่าจะพอ รู้ดีว่ามันก็มักจะตีบวก เคยบอกว่า 20 นาทีก็ขึ้นเป็น 30 บ้าง 40 นาทีบ้างนะครับ อย่างอันนี้ที่เราทดสอบมาเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยครับว่า ถ้าเกิดว่าเป็น บนทางยกระดับเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างพอรถไม่ติด มันก็จะค่อนข้าง ไม่มีปัญหาครับใช้เวลาได้ค่อนข้างจะแม่นยำแหละ แต่พอ เป็นบนพื้นราบเนี่ยอันนี้ก็เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเนี่ยก็เกือบเท่าตัวเหมือนกันนะครับ จากตอนแรกเนี่ยที่เราดูใน Google Maps บอกว่าใช้ประมาณ 45 นาที อันนี้ก็ไปเป็นชั่วโมงเลยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยคือผมก็ยังแนะนำให้เปิด Google Maps ใช้งานเป็นประจำแม้ว่าเราจะขับขี่บนเส้นทางที่เราใช้เป็นประจำก็ตามทีนะครับผมก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เผื่อกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดคิดอย่างพวกอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยแหละ ซึ่งบางทีเนี่ยเส้นทางประจำที่เราใช้เนี่ยมันก็อาจจะติด ขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่งการเปิดเอาไว้มันก็ทำให้เรารู้ไงแล้วก็สามารถเลี่ยงเส้นทางที่เราใช้ประจำเนี่ยไปกับอีกทางหนึ่งได้ทันท่วงทีนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยอันนี้ในตัวงานวิจัยก็มีการทดสอบในช่วงนอกเวลาเร่งด่วนด้วยนะครับซึ่งอันนี้เราก็มีไปทำการทดสอบแยกมาเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะโดย บนโทเวย์เนี่ยการใช้เวลามันก็จะดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนิดหน่อยนะครับแค่ประมาณ 10% ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นราบเนี่ยอันนี้เนี่ยจะใช้เวลาที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยราว 30-40% เลยด้วยความที่รถมันน้อยลงกว่าเดิมนี่แหละนะครับตรงนี้เนี่ยก็ทำให้การใช้เวลานะครับผมบนโทเวย์กับการวิ่งบนพื้นราบเนี่ยมีส่วนต่างของเวลาที่น้อยลงกว่าเดิมมากนะครับผมจากเดิมเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นไปใช่ไหมครับแต่นี้เนี่ยก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณไม่ถึง20นาทีแล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเนี่ยมันมีแกลบไม่เยอะแล้วนี่นาอย่างนี้วิ่งข้างล่าง ก็ได้หรือเปล่านะครับผมก็ช่วยประหยัดเวลาไปใช่ไหม แต่เอาจริงๆเนี่ยส่วนตัวผมก็ยังมองว่ามันก็ยังน่าขึ้นอยู่นะ มันจะไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความประหยัดอย่างเดียวละหรือว่าเป็นเรื่องเวลาที่มันต่างกันน้อยลงกว่าเดิมนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับขี่ที่ง่ายกว่าแบบสบายใจในการขับขี่มากกว่านะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการประหยัดน้ำมันใช่ไหมแล้วก็ลดมลพิษได้ต่างหากแต่ว่าในจาก 3-4 ข้อที่ผมบอกมาเนี่ยคือตัวหลักๆเลยเนี่ยอย่างตัวประหยัดน้ำมันเอาจริงคือมันจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เยอะเป็นมูลค่าที่มากขนาดนั้นนะครับ โดยตามรายงานเนี่ยตัวของงานวิจัยเนี่ยก็จะมีการบอกแหละว่าตอนเช้าเนี่ยมันจะประหยัดได้120 บาทนะครับแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยจะประหยัดได้อยู่ที่189 บาทนะครับแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยจะคิดเป็นค่าน้ำมันอยู่ที่ 0.1 ลิตรกับ 0.4 ลิตรเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้นะถ้าเอามาคิดเป็นคำนวณเป็นค่าน้ำมันแล้วเนี่ยก็อยู่ที่มัน10 ถึง 20 บาทอะไรประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับแล้วจริงๆเนี่ยคือพอเราใช้น้ำมันน้อยลงกว่าเดิมเนี่ยอันนี้มันก็จะช่วยลดการปล่อยก๊าซพิษด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็น่าจะถูกใจสายรักโลกกันเนาะไอ้ที่เห็นว่ามันเยอะขึ้นไปเป็น100-200 บาททีนี้เนี่ยอันนี้เกิดจากตัวของเวลามากกว่านะครับโดยที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการประเมินว่าตัวมูลค่าเวลาที่มันประหยัดได้เนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ232 บาทต่อชั่วโมงนะครับหรือว่าอันนี้ก็จะตกอยู่ที่ประมาณนาทีละ 3-4 บาทเนาะซึ่งไอ้มูลค่าตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่ามันจะเป็นมูลค่ากลางที่เคยมีการคำนวณกันเอาไว้นะครับแต่ถ้าว่าคนที่แบบเวลามีจำกัดต้องการใช้เวลาให้แบบคุ้มค่าที่สุดเนี่ยเอาจริงผมว่า อาจจะสูงกว่า 3-4 บาทด้วยซ้ำไปอยู่ที่5หรือ6บาทประมาณนี้เลยด้วยซ้ำไปเนาะ โดยเฉพาะคนที่จะเดินทางไปสนามบินนะครับผมอย่างถ้าเกิดเราพลาดขึ้นมาก็อาจจะเสียตังค่าตั๋วเครื่องบินเป็นพันได้ใช่ไหมครับซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าการขับจากดินแดงไปที่สนามบินดอนเมืองแล้วก็ขับจากรังสิตไปสนามบินดอนเมืองเนี่ยอันนี้ก็จะใช้เวลาที่ลดน้อยลงกว่าเดิมมากนะครับถ้าเกิดว่าเราขับบนโทเวย์แล้วก็ขับบนพื้นราบ แต่อีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องใหญ่นะครับผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการขับขี่ที่มันง่ายสะดวกสบายขึ้นหรืออีกทางหนึ่งก็จะใช้คำว่าเป็นสุขภาพจิตเลยก็คงได้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของความเสี่ยงในการขับขี่ที่ก็จะลดน้อยลงกว่าเดิมเนี่ยค่อนข้างมากด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วความกังวลในการขับขี่อย่างเช่นแบบจะมีมอเตอร์ไซค์มาปาดไหมแทรก อะไรยังไงไหมหรือว่ารถใหญ่อะไรมานี้เนี่ยอันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะน้อยลงกว่าเดิมเยอะมากๆคือข้างบนก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็จะหายห่วงไปได้หนึ่งอย่างแล้วไงนะครับ ซึ่งการทำความเร็วด้านบนที่เราบอกไปแล้วนะครับว่าความเร็วเฉลี่ยเนี่ยมันก็อยู่ที่มัน 80-100 เป็นหลักใช่ไหมแต่ข้างล่างเนี่ยพอมันต้องขับที่แบบความเร็ว0ถึง20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคือมันก็จะมีความ อืดๆเหนื่อยๆแล้วมันก็มีความเครียดอยู่ ใช่ไหม
จะว่าไป115 บาทของโทเวนี่ไม่แพงเลยนะ
แล้วเรื่องของความปลอดภัยนอกเหนือจากการขับขี่ที่มันง่ายขึ้นกว่าเดิมเนี่ยจริงๆก็จะมีทั้งเรื่องของกล้องนะครับผมด้านบนเนี่ยอันนี้จะมีกล้อง CCTV เนี่ยถึง500กว่าตัวเลยนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยอันนี้ก็จะมีกล้องจำนวนกล้องที่น้อยกว่ามากๆเหมือนกันเนี่ยนะ แล้วก็ บนโทเวย์เองเนี่ยอันนี้ก็เห็นว่าจะมีเป็นทั้งทีมกู้ภัยนะครับแล้วก็มีรถยกที่เขาเตรียมเอาไว้อยู่ในกรณีฉุกเฉินอยู่แล้วต่างหากคือถ้าเมื่อไหร่ที่มีปัญหาขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีรถมาถึงเราเนี่ยภายใน 12 นาทีเลยนะครับซึ่งตรงนี้คือทางโทเวย์ก็มีการบอกมีการประชาสัมพันธ์อยู่เหมือนกับจริงๆทางอื่นก็เหมือนจะมีพูดถึงอยู่เหมือนกันครับว่าถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่ควรที่จะลงจากรถนะครับคือพยายามประคองรถเข้าไปซ้ายสุดให้ได้นะครับแล้วก็รออยู่บนรถโทรบอกนะครับแต่ของบนโทเวย์เนี่ยอันนี้จะเจ๋งขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าอันนี้คือก็เคยเห็นภาพในห้อง control ของโทเวย์นะครับ ใช่ครับบนโทเวย์คือเขาจะมีเป็นห้อง control โดยเฉพาะเพื่อตรวจ สอบการจราจรเนี่ยบนโทเวย์ด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็บอกเลยว่ามันก็ดูแบบเจ๋งดีเหมือนกับที่เคยเห็นในพวกหนังต่างๆเลยนะครับก็จะมีเป็นแบบเป็นจอใหญ่ๆแล้วก็บอกเป็นสถานะแล้วก็กล้องต่างๆที่บนโทเวย์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตัวระบบเนี่ยก็จะมี AI มาช่วยจับด้วยนะครับเมื่อไหร่ที่ตัว AI มันเห็นว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีมีรถจอดมีรถอยู่นิ่งๆเนี่ยเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันก็จะมีการกระพริบเตือนบอกแล้วว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีปัญหาอะไรอยู่จากนั้นเนี่ยคือเขาก็จะมีเป็นตัวกล้องแบบนี้นะครับ สามารถที่จะซูมฟืบเข้าไปไกลๆแบบนี้ได้เลย ซึ่งห้อง control เนี้ยอันนี้ก็เห็นว่าทำงานตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันอีกต่างหากนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่มีฝนตกฟ้าร้องถนนเปียกอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้ตัวของห้อง control เนี่ยเขาก็สามารถที่จะตั้งค่าไอ้ตัวหน้าจอที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยครับก็ขึ้นบอกแจ้งเตือนล่วงหน้าว่าเฮ้ยข้างหน้าถนนเปียกถนนลื่นขับรถระมัดระวังด้วยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเห็นแล้วก็แบบแอบรู้สึกเหมือนกันนะว่าอยากให้ทางด่วนอื่นๆหรือว่าศูนย์จราจรในกรุงเทพเนี่ยก็อยากให้ใช้เทคโนโลยีแบบเจ๋งๆแบบนี้เหมือนกันก็น่าจะพอช่วยในการวิเคราะห์จัดการเรื่องของรถติดสภาพการจราจรเนี่ยได้ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยอันนี้ก็คงจะไม่ได้บอกว่าเอ้ยทุกคนไปขึ้นโทเวย์ตลอดเวลาทุกครั้งที่ใช้เส้นทางนั้นกันเถอะ แต่สำหรับใครที่มีเวลาจำกัด แล้วก็ไม่อยากที่จะไปเสียเวลาบนท้องถนนนะครับผมคือถ้าอาจจะไปติดจากเส้นอื่นมาเยอะแล้ว ถึงตรงนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่า โอเคขึ้นได้นะที่ผมว่าก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ ซึ่งค่าทางด่วนโทเวย์ทั้งหมดเนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ 115 บาทนะครับ โดยที่เกิดว่าถ้าขึ้นไปถึงตัวของสนามบินดอนเมืองพวกนี้อันนี้จะอยู่ที่ 80 บาทนะ แต่ถ้าขึ้นไปจนสุดเลยเนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ 115 บาทนะครับ โดยค่าบริการตรงนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะแบบอยากให้ลดลงกว่าเดิมหน่อย ให้มันจะควรจะได้ขึ้นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมซึ่งระหว่างการทดสอบตรงนี้เนี่ยก็มีคนคอมเมนต์มาอยู่เหมือนกันนะครับผมว่าเอาจริงๆถ้าเกิดว่ามีการลดราคาให้มันถูกลงกว่าเดิมเยอะๆจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าคนก็ขึ้นเยอะ แล้วกลายเป็นว่าข้างบนก็จะรถติดตามไปอีก เรื่องของการทดสอบเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม แต่ว่า ระหว่างทดสอบเนี่ยอันนี้เราก็จะมีข้อมูลอื่นๆที่เราไปรู้มานะครับผมแล้วคิดว่าอยากที่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะ ก็จากเรื่องแรกเลยแล้วกันก็คือถ้าเกิดว่าใครขับเนี่ยน่าจะพอเห็นว่าโหทำไมบนโทเวย์เนี่ยมีป้ายจำกัดความเร็วอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ ดูช้าเหลือเกินใช่ไหมแล้วถนนก็ออกจะเรียบแล้วก็ขับง่ายขนาดนั้น อันนี้ก็ไปรู้มาว่าจริงๆแล้วคือมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงๆ ตามที่ป้ายบอกนะ คืออย่างตัวงานวิจัยเนี่ยก็เห็นที่เห็นนะครับว่าคือเขาก็มีการขับไปที่100 120 ได้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าขับขึ้นข้างบนเนี่ยอันนี้ จะขับเลย 80 เอาเป็น100 120 เนี่ยก็ได้นะครับ แต่ก็อย่าขับความเร็วสูงเกินแล้วกัน อันนี้ก็จะได้เป็นการปลอดภัยต่อเพื่อนร่วมท้องถนนคนอื่นด้วยละกันนะครับ แล้วก็เรื่องที่2นะครับผมก็คือทางโทเวย์ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยจะไม่ใช่ของโทเวย์ซะทีเดียวนะครับ โดยตัวของทางช่วงดินแดงจนถึงที่สนามบินดอนเมือง อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นส่วนเดิมนะครับ หรือว่า original tollway นะครับ อันนี้เนี่ยจะมีระยะทางอยู่ที่ประมาณ 15.4 กิโลเมตรนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือทางโทเวย์เขามีทำส่วนต่อขยายขึ้นมาเพิ่มเติม อันนี้จะเป็นช่วงดอนเมืองถึงอนุสรณ์สถานครับ อันนี้จะมีระยะทางอยู่ที่ 6.5 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่จะต้องมีการจ่ายตังค์เพิ่มนะครับผมจาก 80 บาทก็เพิ่มอีก 35 บาทเป็น 115 บาทนี่แหละ นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นของทางกรมทางหลวงและ อันนี้เนี่ยจะมีระยะทางอีกราว 6 กิโลเมตรได้นะครับ ซึ่งก็จะมีระยะทางรวมกันระหว่างของกรมทางหลวง แล้วก็โทเวย์เนี่ยอยู่ที่ 28.1 กิโลเมตรนะครับ โดยของกรมทางหลวงเนี่ยอันนี้เขาก็จะมีการสร้างขึ้นมาเพิ่มเติมตอนช่วงเอเชียนเกมน่าจะเป็นเอเชียนเกมครั้งที่ 13 นะครับผม ที่ไปจัดอยู่ที่ธรรมศาสตร์รังสิตใช่ไหมตรงใช้สนามกีฬาตรงนั้นน่ะ เขาก็มีการสร้างตรงนี้ขึ้นมาเพื่อทำให้การขับขี่เนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นมาก็เปิดให้ประชาชนสามารถใช้งานต่อได้นะครับซึ่งอันเนี้ยก็เลยทำให้เพิ่งรู้ว่า ไอตอนขาเข้าเนี่ยจากตรงทางขึ้นตรงรังสิตตรงนั้นนะครับผมยาวมาจนถึงอนุสรณ์สถานเนี่ย อันเนี้ยมันขึ้นได้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่เคยรู้ไม่เคยขึ้นก็ลงข้างล่างอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าจริงๆถ้าขึ้นไปแล้วไปลงตรงอนุสรณ์สถานเนี่ยอันนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลาได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะเนาะอันนี้ก็ใครดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปขึ้นกันดูได้นะครับผมแล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยก็คือขึ้นโทเวย์เขามีให้เก็บสะสมแต้มด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเข้าในช่องทางปกติเนี่ยอันนี้ จะต้อง มีการสแกนเพื่อเก็บสะสมแต้มนะครับแต่ถ้าว่าใครใช้เป็นตัว Easy Pass หรือ M Pass เนี่ยอันนี้ไม่ต้องกดอะไรนะครับผมแต่ว่าคุณจะต้องไปทำการลงทะเบียนผ่านตัวLine Official Account ก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการใช้งานเนี่ยมันก็จะเก็บสะสมแต้มให้อัตโนมัตินะครับทำให้ทีนี้หลังจากที่เราขึ้นไปเนี่ยอันนี้เราก็จะได้แต้มมาซึ่งแต้มเหล่านี้เนี่ยทางโทเวเขาก็จะมีเป็นของกำนัลต่างๆให้แลกนะครับผมทั้งเป็นพวกบัตรเงินสดแล้วก็ ตอนนี้ก็จะมีเป็นการให้ลุ้นเป็นตัวของ iPhone 15 อีกต่างหากนะครับ และในอนาคตเนี่ยอันนี้ก็เห็นว่าทางโทเวเขาจะมีการทำเป็นตัวสถานีชาร์จเอาไว้ด้วยนะครับผมซึ่งไอ้แต้มตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าจะเอาไปใช้เป็นส่วนลดหรือว่าไปใช้แทนเงินสดในการชาร์จไฟได้อีกต่างหากนะครับผมใครที่ขับเป็นรถ EV อยู่อันนี้เนี่ยผมว่าก็น่าจะทำแล้วเก็บสะสมแต้มรอไว้ก่อนได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรใครมีการใช้งานเส้นทางนี้เป็นประจำเนี่ยก็ฝากมาคอมเมนต์พูดคุยกันนิดนึงแล้วกันนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้เราทดสอบอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยอันนี้ก็มาคอมเมนต์บอกเพิ่มเติมกันได้นะครับผมซึ่งคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปอื่นๆที่เราเคยทำการทดสอบต่างๆเอาไว้เต็มไปหมดได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ